ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ลงพื้นที่ขับเคลื่อนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง บ้านไอปือแต ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส พลตรีณรงค์ ตันติสิทธิพร ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พบปะตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างบ้านไอบือแต โดยพบปะพูดคุย รับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมาจากผู้จัดการฟาร์มตัวอย่าง และสมาชิกฟาร์มตัวอย่าง โดยรับฟังปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินงาน พร้อมมอบนโยบายในการบริหารจัดการภายในฟาร์ม ให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนด ให้ฟาร์มตัวอย่างสามารถเลี้ยงดูตนเองได้ เป็นแหล่งจ้างแรงงานให้สมาชิกฟาร์มมีงานทำ มีรายได้พอเพียงเลี้ยงครอบครัวได้ ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พอมี พอกิน พออยู่ พอใช้ พออกพอใจ เราต้องรู้จักพอ รู้จักประมาณตน โดยมีพันเอกกำธรศรีเกต ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หัวหน้าคณะทำงานคณะที่ สาม จังหวัดนราธิวาส และส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ